โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีพี่น้องชาว YouTube คนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 19 อ่ะโอเคผมก็วันนี้เนี่ยเราจะมานี่พิเศษเลยก็คือมาเล่น Hino Victor คันนี้ก็จะเป็น Victor คอกต่ำนะทุกคนนะก็ผมไปอ่านเจอคอมเมนต์หนึ่งน้องเขาบอกว่าอยากให้พี่เล่นคอกต่ำขนอ้อยจัดไปครับผมนี่คอกต่ำขนอ้อยนะ อันนี้ก็จะเป็น Hino Victor 500 หรือว่า FM1A 344 แรงนั่นเองนะทุกคนคันนี้โอเคก็วันนี้เนี่ยผมได้ทำการขึ้นอ้อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ดูดิกับเจ้าคูโบต้าคู่ใจนะก็เป็น M6240S ก็จะเป็นรถคีบอ้อยเป็นรถคีบอ้อยคีบหน้านะทุกคนนะก็เพิ่งขึ้นเสร็จสดๆร้อนๆเลย <laughs> ไปวันนี้ผมจะพาทุกคนไปลงน้ำตาลกันนะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนก่อนนะครับที่กดติดตามจนมาถึง 29,000 sub แล้วก็เหลืออีกนิดเดียวนะก็จะถึง 30,000 sub ก็ฝากทุกคนกดติดตามให้ถึง 30,000 sub ไวๆนะผมจะได้ทำการแจก map ขุดดินประเทศไทยนะทุกคนนะใครอยากได้ไวๆก็ช่วยกันกดติดตามมาไวๆนะทุกคนนะ โอเคไปวันนี้เดี๋ยวเราจะไปลงน้ำตาลเลยซึ่งคันนี้เนี่ยแบกมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะทุกคนดูดิหลักอ้อยเนี่ยคือแบบยาวจัดเลยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอเอารถคีบออกก่อนเลยแล้วกันนะเพื่อนนะ นี่รถคีบดูดิผมยังไม่ไปแก้ลมเลยที่จริงผมต้องเอาล่มมาติดกับตรงไอ้คานคีบอ้อยแล้วเนี่ยเพราะว่าเวลายกเราจะได้มองเห็นข้างบนอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ โอเคครับผม นี่จะเอาไปตรงนี้ละกันโอเคดับเครื่องไว้เลย ไปเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าวิกเตอร์คันนี้ออกไปที่โรงงานน้ำตาลก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนนะไปสตาร์ทเลยแล้วกัน นี่เอ้ยทุกคนดูดิ นี่คันนี้มีแต่ลมด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะลองบีบดูสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกัน <laughs> นี่สามชาก็มา <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราจะออกไปที่โรงงานน้ำตาลก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนนะ โอเคถอยเลยครับผมถอยเลยถอยเลย ปั๊บ นี่ ไปเลยครับไปเลยครับออกเดินทางเลยครับผมเอ้ยเดี๋ยวผมขอพับบังฝุ่นไว้ดีกว่านะเดี๋ยวมันจะถอยเหยียบนะเพราะว่าบังฝุ่นค่อนข้างที่จะยาวนะทุกคน โอเคไปเลยครับ พูดถึงบังฝุ่นก็ช่วงนี้ก็มีกระแสดราม่านะทุกคนนะซึ่งเรื่องบังฝุ่นยาวบังฝุ่นยื่นอ่ะเห็นตามแบบตามเฟซตามอะไรต่างๆนะทุกคน คือสายบรรทุกก็ต้องทำใจนะแบบ เหมือนเห็นว่าเขามีปรับใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดนะก็แบบโอ้โหหมดหล่อเลยนะ <laughs> ซึ่งสำหรับสายเนี่ยผมก็ชอบเหมือนกันนะทำบังฝุ่นแต่ว่าส่วนตัวผมก็ไม่ได้ชอบแบบที่ให้มันยื่นเยอะๆหรอกก็ยื่นประมาณเนี้ยกำลังโอเคนะทุกคน โอเคก็ใครที่ชอบแบบยื่นยาวๆก็ต้องทำใจนะทุกคนนะซึ่งมันก็มีผลดีผลเสียต่างกันลงน้ำตาลเลยครับผม นี่โอ้โหออกไร่อ้อยนะทุกคนนะ นี่ไปเลยครับผม ทางออกจากไร่เราก็แบบแคบนิดนึงนะคือรถนี่สวนกันไม่ได้เลยอะ ไปเลยครับผมไปเลยครับ โหแล้วทางตัวนี้มีแต่ป่าทุกคนวันหลังผมพามาตีป่าดีไหมเนี่ยดูดิ ป่าขึ้นรกจัดเลยอะ ไปเลยครับผมไปเลยครับนี่ผมลืมบอกว่าผมเอามาแต่แม่เดียวนะเพราะว่าตัวลูกนี่ผมยังทำไม่เสร็จเลย <laughs> ก็คือตัวแม่นี่ทำเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะ โอเคครับไปเลย ไปขายอ้อยที่โรงงานน้ำตาลกันนะทุกคนนะ นี่หล่อจริงๆนะคันนี้ ทุกคนดูสังเกตนะมันจะดูแบบเหมือนสูงๆหน่อยที่จริงมันไม่ใช่นะทุกคนคอกมันเตี้ยมันก็เลยแบบหลักอ้อยมันก็ต้องยาวขึ้นมานะทุกคน ผมคิดว่าความสูงคันนี้ก็น่าจะไม่เกิน3เมตร40หรอกนะประมาณนี้แหละ โหแล้วทางแยกไปทางไหนวะนี่ อ๋อไปทางนี้ครับผมนี่เดี๋ยวเราไปออกถนนใหญ่เลยแล้วกันนะทุกคนนะ นี่เลยครับผมมาเลยครับ ไปโอ้โหเดี๋ยววันหลังผมมาเกี่ยวข้าวโพดนะทุกคนนะมีใครอยากดูคลิปเลิกเกี่ยวอีกไหมใครอยากดูก็คอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคนนะเดี๋ยวพี่จะจัดให้ ไปเลยครับผมไปเลยครับนี่โอ้โหตัวนี้มีให้ขุดดินด้วย แบบเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเล่นกันอีกยาวๆเลยนะทุกคน เพราะว่าแมปมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะทุกคนนะแบบนี้แล้วก็หน้างานก็เยอะพอสมควรเลยนะทุกคน โอเคไปเลยครับโอ้ทางไม่ค่อยดีนะเราต้องขับช้าๆนะเดี๋ยวรถเรามันจะปิ้นท้องเอา <laughs> โอเคไปเลยครับโอ้ยเดี๋ยว บ้านหลังนี้สวยจังวะนี่เปิดประตูได้ไหมวะ เอาเปิดไม่ได้อีกโอ้ย เฮ้ยอะไรวะ อะไรขึ้นมาวะเนี่ยโอ้ย เลยครับผมไปเลยครับเดินทางกันยาวๆนะทุกคนนะวันนี้ นี่รถเราก็จะเลอะนิดนึงนะเพราะว่า <laughs> ตามการใช้งานเลยนะทุกคนไม่ค่อยได้ล้างเอาตรงๆอ่ะไม่ค่อยได้ล้างเลยแหละ <laughs> โอเค ไปเลยครับผม นี่ โอ้โหถนนใหญ่มันออกตรงไหนวะนี่ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหตั้งแต่คลิปไหนแล้ววะเนี่ยดินกองเนี่ย <laughs> ยังไม่มีใครมาทำความสะอาดเลย โอเค เส้นไหนวะไปทางไหนวะนี่ ทางนี้แหละน่าจะถูกต้องนะทุกคนนะ เอาจริงอะไม่ค่อยได้ขับนานเลยนะทุกคนก็มันจะแบบว่าอาจจะหลงๆลืมๆหน่อยนะ <laughs> ทางเส้นนี้ผมไม่ค่อยได้มาด้วยประเด็น โอเค ไปเลยครับผมไปเลยครับ นี่ ก็เดินทางกันยาวๆนะทุกคนนะวันนี้ไปขายอ้อยก็วันนี้น่าจะได้อยู่สักประมาณ 10,000 ถึง 20,000 บาทนะเที่ยวนี้เพราะว่าอ้อยเราก็แบกมาค่อนข้างที่จะเต็มนะทุกคน โอเคเลยครับผมทีนี้เราวิ่งความเร็วที่130โอ้โหยัดเข้ <laughs> เร็วเกิน โอเคครับผมไป นี่ โอเคครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ไปก็วันนี้ไปขายอ้อย คลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวนะทุกคนนะ เพราะว่ามาขายอ้อยเฉยๆอ้อยแล้วก็ได้ขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วก็แบบว่าเต็มลำเลยนะ <laughs> เต็มกล่องเต็มกล่องไม่ใช่เต็มลำ ไปเลยครับผมเดินทางกันยาวๆเลยนะทุกคนวันนี้ คราวนี้ผมถึงบอกว่ามันยกหัวได้ด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวไปถึงโรงน้ำตาลเสร็จเทอ้อยเสร็จอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปดู option คันนี้นะทุกคน เลยครับผมคันนี้แต่งแค่ไม่กี่จุดเองนะคันเนี้ยหลักๆก็คือใส่บังฝุ่นแล้วก็ชุดไฟหลังคาแต่ลมแล้วก็ถังน้ำมันเลสนะทุกคนคันนี้ คือแบบแต่งไม่เยอะเท่าไหร่นะ <laughs> ลืมไปแล้วก็มีไฟท้ายแต่งด้วยเห็นไหมไฟท้าย เป็นไฟท้ายแต่งแล้วก็ไฟเลี้ยวซิ่งนะทุกคนนี่ ไปเราต้องขับช้าๆหน่อยเพราะว่าอ้อยเราก็แบกมาเต็มนะทุกคนนะเราขับเร็วไม่ได้โอเค เดี๋ยวเราจะไปเข้าข้างหลังโรงงานน้ำตาลกันเลยละกันนะทุกคน โอเคก็ถึงแล้วครับผมนี่เดี๋ยวเลี้ยวตรงนี้เลยละกัน นี่เลี้ยวมาเลยลูกพี่ ปั๊บปั๊บ ปั๊บโอเค โอ้โหขับมาเร็วจัดอะขับเหยียบมา130ไม่ถึงไวก็บ้าแล้ว <laughs> โอเคพาเข้ามาแล้วนี่เดี๋ยวผมเปิดประตูก่อนเลยแล้วกันนะ นี่ลงน้ำตาลเรามาแล้วผม นี่ไปเดี๋ยวเราไปลอดคานอ้อยก่อนว่าเราจะรอดได้ไหมเพราะว่าอ้อยเราแบกมาสูงอยู่นะไม่รู้ว่าจะผ่านไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย รอดไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ยห่างนิดเดียวเองนะทุกคนนะ ได้อยู่ได้อยู่ เลยครับผม นี่ไปเดี๋ยวเราไปชั่งอ้อยกันก่อนแล้วกันนะ โอเคก็อยู่ในกฎเกณฑ์ที่กำลังดีก็ว่าได้นะ <laughs> โอเคไปชั่งดูว่าจะหนักกี่ตันนะคนนะคันนี้ ฮึบ อ้าวดูยังไงวะ โอ้อะไรวะ ตาช่างพังเปล่าวะนี่ <laughs> โอเคไปแล้วผมไปเดี๋ยวเราเอาอ้อยไปเทเลยแล้วกันนะทุกคน นี่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อะไรแวบๆวะ เอาแล้วไอ้แท็กลอยฟ้าก็มาเฮ้ย <laughs> โอ้อะไรวะเดี๋ยวเฮ้ยยกได้ไหม โอ้โหเกินไปหัวนะตั้งแต่คลิปไหนนี่ <laughs> โอ้เดี๋ยวลองดูก่อนนะทุกคน เอาเฮ้ยมันได้ไหมนี่ <laughs> มันขวางทางนะเดี๋ยวจริง โอ้อะไรวะ อ้าวไม่ได้เฉยเลยเว้ย โอเคไม่เป็นไรช่างมันนะทุกคนนะ โอเคไปเดี๋ยวเราจะทำการถอยหลังเทอ้อยเลยแล้วกันนะทุกคน นี่ เลยครับผมโอ้ยระวังระวัง <laughs> โอ้ยขึ้นแบบนี้เลยเหรอ โอเค ไปครับผมถอยไปเลยครับ นี่ก็จะเป็นโรงงานเล็กๆนะทุกคนนะ ถอยไปเลยครับผมนี่โอเคยกดัมเลยเอ้ยยกดัมเลยนี่นี่เทอ้อยครับผม <laughs> เทอ้อยก็มาว่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมเอาน้ำลงจริงๆเนี่ยคันนี้มันเปิดปิดอ้อยได้นะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนี่เรากระบะลงมาปั๊บปิดปุ๊บ นี่คือคันนี้มันเป็นระบบ Simple IC นะทุกคนนะ อ่ะโอเค นี่ตอนนี้อ้อยก็หายไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับผู้ติดตาม 20,000 ซับฝากทุกคนกดติดตามกันไปเรื่อยๆจนถึง 30,000 เลยเดี๋ยวจะมีมอดมาแจกให้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอเก็บหลักอ้อยก่อนนะทุกคนนะพับเก็บหลักอ้อยไว้ก่อน โอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ